สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก1นะครับเกมคู่ระหว่างสุโขทัย FC ครับวันนี้พบกับชลบุรี FC นะครับ
สุโขทัยอยู่อันดับ7นะครับมีอยู่20คะแนนขณะที่ชลบุรีทีมเยือนอยู่อันดับ10มีอยู่19คะแนนนะครับรายชื่อของทางฝั่งสุโขทัยเจ้าบ้านนะครับวันนี้มาระบบ 3-4-3 นะครับฝั่งของชลบุรีครับมาระบบ 4-2-3-1 นะครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูครับวันนี้ชลบุรีก็หน้าตาแปลกไปเล็กน้อยนะครับเกิกฤทธิ์ลงมาเล่นแบ็กซ้ายเลยตามผังที่ให้มาแต่เดี๋ยวดูวิธีการยืนอีกที
บอลออกไปด้านซ้ายครับ ศาสนพงษ์ให้จอห์นบาโจ มีนพนนท์ครับเข้ามาสไลด์ออกไปได้
เกิกฤทธิ์มองตัววิ่งเอ้าแล้วถึงด้วยแล้วก็เรียบร้อยครับ 1-0 วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสอดขึ้นมาไม่ล้ำหน้าครับสุดยอดเลยครับสองคนนี้
ดูครับจังหวะที่ไคออนไม่เล่นนะครับแล้วก็เป็นการเหมือนกับทำให้กองหลังของสุโขทัยที่เสียสมาธิด้วยแล้ววรชิตเติมมาพอดิบพอดีครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกทีหนึ่งนะครับโคสเตียบอลขึ้นนำแล้วครับจังหวะสอดมาบอลยาวนี่จับบอลแรกดีด้วยนะครับวรชิต โอ้โหเซนเตอร์วันนี้นุกูลกิจนะครับ
ศิลาจะไปก็ไม่ได้มีมาเชื่อมครับณัฐวุฒิทะลุช่องคราวนี้สวยยกเข้าไปข้างในเจอใครเจอบัสโจแล้วก็โอ้โห หลุดกรอบครับ แม่เจอแต่ถูกคนแล้วแต่ว่ายิงหลุดกรอบออกไปเองครับจอห์นบาโจครับฟ้า ได้ฟาวครับเอาตัวบังเอาไว้
เจ้าตัวเหมือนรอเลยนะครับคือโดนกองหลังของชลบุรีบีบบังคับพลิกไม่ได้นะครับหันหลังให้อย่างเดียว
จอห์นบาโจ ยิงปั่นก็ข้ามคานออกไปครับยากหน่อยครับ
ครับคือ จะยิงให้มันมุดฮุกลงนะครับบาโจ แต่ว่าเตะใต้ลูกมากเกินไปเนี่ยครับ คือตรงกลางนี่ก็มีอย่างจูเนียร์โลเปสที่สูงนะครับคอยยืนขวางอยู่พยายามจะยิงเบี่ยงให้เบียดเสาแรก
ผู้ตัดสินเป่าจบ 45 นาทีแรกเลยครับสกอร์เป็นชลบุรีครับบุกนำสุโขทัย 1-0 ครับเอาละครับผู้ตัดสินไพโรจน์บุญกำเนิด ให้สัญญาณครึ่งหลังแล้วน่าจะเป็นชุดเดิมอยู่ครับว่าจุงเมงโอยังอยู่ ในแดนบนตรงนั้น ศาสนพงศ์ข้างในพลิกแล้วก็เลือกเป็นคับฟ้ายิงปลิ้นออกไปครับ ชุดนี้ของสุโขทัยได้เรื่องเหมือนกัน
โอ้แต่งจนหาจังหวะได้ยิงนะครับ
ปากหน้าบ้านนะครับมาถึงบาโจ พลิกแล้วก็ เตี้ยครับรอเรียกฟาวล์ระยะที่เขาพอจะทำการได้ดีครับ
โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมความเขี้ยวของจอห์นบาโจ้จริงๆนะครับ
หันมาสบตากับแบ็กซ้ายคนใดคนหนึ่งนะครับตัวเท้าซ้ายว่าจะเอาหรือไม่นะครับเดี๋ยวดู
ครับ นี่ครับเจอลุม2คนนะครับหันหลังให้ด้วยตอนแรกแต่แต่งบอลจนพลิกได้แล้วตัวเองได้เปรียบครับ เนี่ยครับ2คนรุมเอาไม่อยู่ แล้วดูจังหวะทิ้งตัวนี่จังหวะมันอยู่ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับ
อาจจะให้เพื่อนที่เป็นเหลี่ยมเท้าซ้ายยิงนะครับเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยหันมาสบตาแบบชัดๆเลยครับ ครับ ปิยราชขยับแล้วก็ติดกำแพงซ้ำอีกทีก็ยังติดอยู่ที่นพนนท์ก็เด้งออกมา ปิยราชมงตั้งกลับไปครับ ไปเกี่ยวกันเกี่ยวที่บอลราชิตปล่อยบอลมาแล้วก็เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับชลบุรีแต่เคลียร์มาที่ว่างได้ลุยต่อมีตัวอ้อมมาแล้วนะครับภานุพงษ์แทงตรงๆมาแล้วครับนพนนท์มาสุดเหมือนกันเปิดตัดกลับไปโอ้โหกฤษดากาแมนครับลูกนี้ โอ้โหหน้าหนีเป็น 2-0 มากๆครับสวนกลับของชลบุรี แต่มวยถูกคู่จริงๆนะครับวันนี้ คือ
เช็คเรื่องของจุดโทษนะครับ
มองว่ายังไงครับฟ้าเนี่ยเหมือนจะขอคำตอบก่อนนะครับ ให้จุดโทษครับ
เอาละครับ มีลุ้น ตีเสมอแล้วสุโขทัย โอ้โหเป็นจังหวะที่นี่ครับผู้เล่นของชลบุรีไปประท้วงแน่นอนครับเพราะว่าจังหวะ
ที่ทางจูเนียร์โลเปสจะถึงใบเหลืองเลยครับนั่นแหละครับแต่จูเนียร์โลเปสโดนใบเหลืองครับ
ครับ
บาโจถอยไม่ไกลนะครับแล้วก็โอ้โหเช็ดเสาเข้าครับแม่เอาให้ได้หวิวให้ได้เสียวครับแต่เป็น1-1แล้วครับสุโขทัยที่ลงมาต้นครึ่งหลัง
ครับ
แล้วก็ดุดันกว่าแบบเห็นได้ชัดนะครับได้จุดโทษและตามตีเสมอโดยจอห์นบาโจครับ
ครับประตูที่10ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นะครับจากจังหวะแปรจุดโทษได้ยิงเสียงชนเสาที่ใจหายกันทั้งสนามเลยครับแต่มันชนแล้วเข้านะครับ ตีเสมอได้แล้วก็กำลังใจรวมถึงรูปเกมในครึ่งหลังนี่ดูค่อนข้างจะดีกว่านะครับสุโขทัย
เอาละครับไคออนซ้ายหลุดกรอบออกไป โอ้โหแต่ว่า น่าจะชันรงค์โดนอัดเข้าไปอีกแล้วครับ
ครับใจคอนี่จะยิงเสาแรกเลยนะครับโอ้โหเนี่ยครับเจ็บอีกแล้วคือวันนี้ได้บอลบ่อยแล้วเป็นนักเตะสไตล์ไม่กลัวกองหลังนะครับกล้าเลี้ยงจี้กล้ากระชากเป็นนักเตะที่กล้าเล่นมากนะครับให้ไคออนแล้วเนี่ยครับมุมมันก็โดนปิดมุมมิดนะครับ นี่ครับจังหวะเสียบ
จะ แต่งหนีไปให้ไคออนสวยนะครับ
เปลี่ยนแล้วครับจิรเทพวิโนไทยได้ลงนะครับ มาแทนชันรงค์พรหมศรีแก้ว เดี๋ยวดูครับ เกมสั่งลาของรีซอร์จะยิงได้หรือเปล่า
ยังลุยต่อครับขวาแตะแล้วยิงยัดเข้ามาเจอโอ้โห ไม่เจอใครครับมันหลุดออกไป
โอ้โหศิลาโอ้โหรอเสาสองครับคือบอลมันยิงยัดมานะครับ
ศิลา
แล้วก็ มันหลุดมาหมดเลยไม่โดนใครเลยครับเนี่ยครับดูครับศิลาแอบอยู่เสาสองลูกนี้โอ้ยถ้าโดนนี่ไม่ล้ำด้วยนะครับไต่ลายอยู่นุกูลกิจครับยิงยัดมา
ประตูนะครับบาโจกับ ทางด้านของอิซันเมโล
ครับ
ผู้เล่นในสนามของชลบุรีทุกคนตอนนี้ที่อยู่ในสนามเนี่ย ยิงรวมกันแค่11ประตูเองนะครับ
ครับ
ครับโอ้จะหักมาให้ลีซอเอาแต่ยังได้อยู่แป้แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหมาแล้วครับ ขึ้นนำ 2-1 ครับภานุพงศ์พลซาแล้วก็เป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับ
ครับโอ้โหดูจังหวะยิงบอลน้ำหนักมันย้อยแทบจะเสียบสามเหลี่ยมเลยนะครับแปรจังหวะเดียวครับ ตอนวางเท้าดูเหมือนเขินๆนะครับดูเหมือนแบบไม่ค่อยมีจังหวะบอลไม่น่าจะมีแรงเท่าไหร่แต่ว่าทิศทางบอลมันเยี่ยมมาก
หักมาทีแรกเนี่ยน่าจะเลือกลีซอก่อนด้วยนะครับแต่ว่าบอลมันย้อนหลังไปนิดนึงแล้วมันมาเข้าทาง ภานุพงศ์ที่เติมขึ้นมาซึ่งโอ้โหแล้วมันเป็นการทำลายสภาพจิตใจที่เปลี่ยน อิฟซันเมโลลงมาพอดีนะครับ
ใช่ครับโอ้เป็นจังหวะเพิ่งเปลี่ยนลงมาเลยนะครับ ดูครับจังหวะเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยครับยิงวางเท้ายิงด้วยซ้ายนะครับคือเน้นทิศทางเลย
เนี่ยครับ
ดูครับแปรแบบเอาเน้นๆเลยนะครับแล้วมันได้ดั่งใจจริงๆเพราะมันเสยตะข่ายเข้าไปเลยครับ
คุชิดะเนี่ยเหมือนจะเลือกธีรเทพนะครับ <laughs> ยังมีเวลาเหลืออยู่ บาโจกลับมาครับขวามีเลือกที่ศิลา มีเวลาแต่งนะครับศิลา หยอดมาเสาไกลสินทวีชัยโอ้โหแล้วมันทำลายจังหวะโดนไทยออกครับ น่าจะโดนบาโจ้นั่นแหละครับ แล้วก็ไม่ทันแล้วครับ90+6 เสร็จแล้วครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับเป็นฉลามชลครับชลบุรีที่บุกมาชนะสุโขทัยได้นะครับ2-1ครับ